สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำ 8 จุดกางเต็นท์คลองมะเดื่อ นครนายกนะฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปกันเลยแล้วกันนะครับ ที่แรกเลยนะฮะ ผมจะไล่ลำดับเลยนะฮะ จากใกล้สุดนะฮะ ก็คือจุดกางเต็นท์น้ำตกตายายนั่นเองนะฮะ ที่นี่ก็คือจะมีบ้านพักด้วยนะฮะ มีจุดกางเต็นท์นะฮะ แล้วก็มี ขายอาหารด้วยนะฮะ อันนี้บรรยากาศของที่เนี่ยจุดเด่นของเขาเลยคือแต่ละจุด มันค่อนข้างดูแตกต่าง และก็ดูแตกแปลกตาออกไปนะฮะเนี่ยฮะจะเห็นดูเป็นเหมือนแบบเป็นบึงๆหน่อยนะฮะแล้วก็มีหินก้อนใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยอีกมุมนึงก็จะเป็นอีกแบบเหมือนลำธารนะฮะสามารถกางเต็นท์ได้บริเวณนี้ได้เลยนะฮะก็ติดกับลำธารได้เลยลงมาเล่นน้ำได้นะฮะ เห็นไหมฮะตรงนี้น้ำใสมากๆนะฮะ ก็เจ๋งมากๆเลยนะฮะต่อมานะฮะไปอย่างรวดเร็วนะฮะคือจุดกางเต็นท์สวนดารานั่นเองนะฮะจุดเด่นของเขาคือเนี่ยฮะดูคล้ายๆเหมือนออนเซ็นเลยนะเหมือนบ่อออนเซ็นเลยนะครับแล้วก็มีสะพานนะสามารถข้ามไปกางเต็นท์ฝั่งนู้นได้ด้วยนะครับ จุดกางเต็นท์ที่นี่ไม่มีบ้านพักนะฮะแต่ว่าก็คือจะเป็นกึ่งร้านอาหารนั่นเองนะก็จะมีแคร่ให้เรานั่งเป็นเหมือนสั่งอาหารได้นะฮะเนี่ยสามารถกางเต็นท์บริเวณเนี่ยมุมนี้ได้เลยนะฮะจะแยกจากจุดที่เขาทานอาหารกันนะฮะ อันนี้ก็น้ำใสมากๆนะวันนี้แนะนำเลยสำหรับว่าต้องแบบเด็กเล็กๆอะไรอย่างนี้นะก็เนี่ยมาสามารถมาเล่นได้เพราะว่าดูเป็นบ่อๆแบบนี้นะฮะแล้วเราสามารถมองได้แต่ไกลอะไรอย่างนี้นะฮะนี่เขาทำซะสวยงามเลยนะฮะสำหรับที่นี่นะครับ ต่อมานะฮะก็คือจุดกางเต็นท์สวนลุงพรนะฮะเข้าลึกเข้าไปนิดนึงนะพอเข้ามาที่นี่ก็คือเป็นจุดกางเต็นท์ที่มีบ้านพักด้วยแล้วก็มีเป็นกึ่งร้านอาหารนะฮะเมื่อกี้ก็จะมีแคร่ให้นั่งนะฮะอันนี้ให้ดูถึงความน้ำใสมากๆนะฮะสามารถมานั่งเล่นนั่งชิลกันได้นะฮะ เด็กๆก็เล่นกันสนุกเลยนะฮะ นี่ครับแล้วก็จะมีส่วนกางเต็นท์อยู่ด้านบนนะฮะที่นี่ชอบนิดนึง <laughs> นิดนึงนะตรงที่ว่า เขาเรียก ที่จอดรถก็จะเป็นระเบียบมากนะฮะเนี่ยสามารถจอดตรงนั้นได้อันนี้เป็นส่วนบ้านพักนะฮะนี่ก็ติดริมน้ำเลยสวยงามเลยทีเดียวนะฮะ อันนี้ก็คือไปวันที่น้ำเยอะพอสมควรนะฮะหรือจะมาปิ้งย่างกันนะริมเลยนะฮะ ก็สามารถทำได้นั่นเองนะฮะ นี่อยู่ใกล้ๆกับน้ำเลยทีเดียวนี่ก็ถือว่าโอเคมากๆนะถ้าใครที่ชอบแบบกึ่งร้านอาหารอะไรแบบนี้นะฮะ ต่อมานะฮะนี่อันนี้จุดยอดนิยมเลยคือจุดกางเต็นท์สวนลุงโชยนะฮะที่นี่ไม่มีที่พักนะฮะแต่ว่าก็มีขายอาหารอยู่เหมือนกันนะฮะที่นี่ก็น้ำใสมากนะฮะนี่แล้วก็จะมีเขาเรียกอะไรบริเวณดูกว้างๆอะไรอย่างเงี้ยสามารถกางเต็นท์ได้เยอะมากนะฮะ ก็จะเป็นแนวกางเต็นท์ที่ดูแตกต่างกันออกไปนะฮะนี่อันนี้ก็สามารถที่จะกางเอารถเข้ามาจอดกางได้นั่นเองนะฮะ นี่เลยนะฮะกางแบบติดริมลำธารกันแบบนี้เลยนั่นเองนะฮะ นี่นะฮะมีหลายจุดนะฮะ นะครับน้ำใสมากนะฮะแล้วก็ มีบริเวณลึกเวลาตื้นนะฮะอันนี้เป็นบริเวณด้านในหน่อยนะฮะก็จะจริงๆมันเป็นบริเวณด้านหน้านะฮะก็สามารถกางเต็นท์ได้อีกเยอะมากเลยนะฮะบริเวณนี้ก็จะเป็นแบบเนี่ยติดเขาอะไรแบบนี้เลยนะฮะ นี่อันนี้เป็นช่วงน้ำเยอะคลิปจะผสมกันหน่อยนะฮะอันนี้เป็นช่วงน้ำเยอะก็สามารถเนี่ยล่องโอ้ยสนุกเลยทีเดียวนะฮะพอผมไปผมอยากเล่นมากเลยนะครับสำหรับสวนลุงโชยนั่นเองนะครับ ไปกันยาวๆเลยนะฮะ เดินกลับมาไกลนิดนึงต่อมานะฮะคือจุดกางเต็นท์บ้านต้นไทรนะฮะอันนี้ต้องข้ามคลองหนึ่งมานะต้อง ก่อนหน้านี้คือสามารถเอารถเก๋งเข้ามาได้นะบริเวณนี้ก็คือจะอยู่ที่คลองสองนั่นเองนะฮะ เนี่ยฮะก็จะมีที่นี่คือจะมีบ้านพักด้วยนะฮะแต่ว่าก็จะไม่มีขายอาหารนะฮะแต่น่าจะสั่งได้นะฮะสั่งให้เหมือนสั่งอาหารง่ายๆมาได้นะฮะ นี่นะครับบริเวณอันนี้ผมไปวันที่คนไม่เยอะนี่บริเวณกลางเต็นท์ก็จะอยู่ด้านหลังนะฮะของบ้านพักนั่นเองนะฮะ นี่ไอ้เต็นท์บนนู้นรู้สึกว่าน่าจะต้องเหมือนเช่าห้องพักถึงจะสามารถขึ้นไปกางได้นะ <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับ ที่นี่ก็มีพื้นที่ไม่เยอะมากนะผมว่าน่าสักประมาณ30เต็นท์นะฮะแล้วก็เนี่ยนะหลังบ้านพักเดินลงมานะฮะอันนี้ช่วง เป็นคนเยอะโชว์นิดนึงสำหรับ ก็สามารถล่องแก่งแบบตื้นๆได้นะฮะ ต่อมาเลยแล้วกันนะฮะอันนี้เป็นจุดกางเต็นท์บ้านเจ๊บวยนะฮะก็เป็นคลองสองเหมือนกันนะฮะเป็นจุดกางเต็นท์คลองสองนะฮะที่ ต้องข้ามคลองมานะฮะ นี่นะฮะบริเวณกางเต็นท์ด้านบนก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะฮะอยู่ใกล้ๆกับบ้านพักนั่นเองนะฮะก็มีพื้นที่เยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ ด้านในสุดไม่ค่อยมีคนเข้ามาแต่ผมว่าสวยมากนะฮะเนี่ยก็คือจะมีเป็นแก่งแบบเนี้ยโอ้โหนั่งเล่นชิล work มากนะฮะแล้วก็เนี่ยพอไปทางด้านโซนน้ำนิ่งๆก็สามารถมากินอาหารกันได้นะฮะสำหรับบ้านเจ๊บวยในมีพื้นที่เยอะอยู่เหมือนกัน นะครับ แต่ว่ารถก็ต้องเป็น 4 wheel หน่อยนะ นะฮะก็จะติด บ้านพักก็จะติดลำธารเลยนะช่วงนี้จะเป็นน้ำนิ่งๆนะซึ่งก็โอเคเลยทีเดียว นะครับต่อมานะฮะก็คือจุดกางเต็นท์บ้านคลองสองครึ่งนะฮะเลยมานิดเดียวนะฮะแต่ว่าก็ต้อง 4 wheel เหมือนกันนะฮะวันนี้ไปช่วงคนไม่เยอะนะฮะก็ ที่นี่มีบ้านพักด้วยนะฮะแล้วก็ไม่ขายอาหารนะ แต่ว่าน่าจะสั่งให้เจ้าหน้าที่ไปซื้อมาให้ได้อะไรอย่างนี้นะที่นี่ก็เขาเรียกจุดเด่นก็คือผมว่ามันเป็นคลองขนาดใหญ่ นะฮะแล้วก็คือคลองมันยาวมากอ่ะเขาเรียกกว้างมากนะฮะมีที่กางเต็นท์ด้วยนะฮะนี่ก็น้ำใสเลยวันไปคนไม่ค่อยเยอะนะฮะก็ดีมากๆนะฮะนี่ฮะ สามารถกางเต็นท์ได้ นะฮะบริเวณด้านบนนี้เลยนะฮะ ซึ่งถือว่าโอเคมากๆนะครับพอยิ่งลึกกับคนจะยิ่งน้อยลงอะไรอย่างนี้ นะครับเห็นไหมมันก็จะเป็นลำธารกว้างมากๆนะฮะยิ่งไปช่วงวันน้ำเยอะหน่อยมันก็จะยิ่งดีมากเลยน้ำมันเยอะแล้วก็ดูสวยงาม นะครับสำหรับที่นี่เลยนะฮะ นี่เห็นไหมลำธารกว้างมากนะฮะแล้วก็เขาเรียกเป็นน้ำไหลอ่ะ นะครับต่อมาสุดท้ายแล้วนะก็คือจุดกางเต็นท์บ้านสวนคลองมะเดื่อนะฮะอยู่คลอง3อันนี้คือสุดละนะฮะก็ต้องข้ามคลอง1คลอง2มาจนมาถึงคลอง3นี่นะฮะก็จะเป็นจุดกางเต็นท์ที่เขาเรียกมีฝายแบบนี้หลายจุดหน่อย นะครับแล้วก็มีบริเวณน้ำนิ่งๆอยู่ด้านบนเนี่ยก็สามารถมาพายเรือเล่นได้อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ เขาเรียกพื้นที่ก็เป็นเขาเรียกเป็นฝายหลายๆอันนั่นเองนะฮะแล้วก็กว้างนะครับแล้วก็ ธรรมชาติมากๆนะฮะ นี่เลยให้ชมนะฮะอันนี้คือสุดนะด้านสุดของเขตแล้วนะฮะ ก็ พวกโฟร์วีก็คงจะชอบนะเข้ามากางเต็นท์ด้านในอะไรอย่างนี้ นี่สบายเลยทีเดียวนี่ฮะอันนี้เป็นบริเวณกางเต็นท์นะฮะ นี่ก็กว้างมากๆนะฮะ พวกนี้ทั้งหมดสามารถทำอาหารได้หมดนะครับ นี่นะฮะจุดเด่นก็อย่างที่บอกก็คือมีบ้านพักด้วยนะฮะแต่ว่าไม่มีอาหารขายนะฮะแต่น่าจะสั่งมาได้นั่นเองนะฮะ ก็ ประมาณนี้นะฮะ8จุดกางเต็นท์คลองมะเดื่อนะเดี๋ยวผมก็ เขาเรียก อะไรที่มันธรรมดาพื้นๆอ่ะอาจจะไม่ได้อธิบายนะอย่างเช่นพวก สามารถทำอาหารได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดในคอมเมนต์แล้วกันนะฮะด้านล่างก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ8จุดกางเต็นท์คลองมะเดื่อมาได้เลยนะฮะ ช่วงแนะนำเลยคือช่วง กรกฎาสิงหาพฤษภาไม่ใช่ดิ7 8 9อ่ะเดือน7 8 9 10กำลังดีนะฮะน้ำกำลัง work ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ